ท่องนะ มาจากไหนให้นำไปคูณ จะไปไหนให้นำไปหาร มาจากไหนให้นำไปคูณ จะไปไหนให้นำไปหาร ให้ทำเป็นสองบรรทัด ให้ดู 31 ก่อน 31 คืออะไรครับ 4.9 นาโนเมตร เท่ากับเท่าไหร่ในหน่วยของกิโลเมตร หนูก็วิธีทำ 4.9 มันมาจากอะไรลูก มาจากอะไรครับ มาจากนาโน นาโน 10กำลังเท่าไหร่ลูกกำลังลบ 9จะไปไหน
จะไปกิโล
กิโลก็เอา10กำลัง3เข้ามาหารแล้วหนูก็เขียนหน่วยไว้รอเลยลูกเนี่ยเห็นไหมเขียนไว้รอเลย ก็ได้เท่าไหร่ครับ 4.9 คูณ 10กำลังลบ 9 เอา 3 ขึ้นมาเป็นลบ 3 เราจะได้เท่าไหร่ครับ ดังนั้นได้ 4.9 คูณ 10กำลังลบ 12 กิโลเมตร เห็นไหมครับ โอเคไหม สูตรลัดคือ มาจากไหนให้นำไปคูณ จะไปไหนให้นำไปหาร ดังนั้นให้น้องทำสูตรลัดข้อ 32 เอง